ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่คือช่วงใหม่ของช่องเรานะครับ คือ Vlog วุ่นวาย by Good Luck นะครับผมเป็นช่วงที่อ่าจะเอาคลิป Vlog สั้นๆในโรงเรียนมาให้ดูนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็นั่งรอรถนะครับ เพื่อที่จะไปโรงเรียนนะครับ ไปสอบเองนะฮะ ไปสอบ นี่ครับ ถึงห้องสอบก็มืดตื้อๆเลยฮะ ไม่มีใครอยู่เลย เพราะว่าเพื่อนๆเขาไปอยู่ด้านล่างกันหมดนะฮะ ด้านล่างอาคาร อันนี้ผมก็สอบเสร็จแล้วนะครับผม ก็มานั่งอยู่ฐานทัพลับนะฮะ ชิวๆนะครับ เปิดเพลงฟังด้วยฮะ นี่ฮะ
แต่บอลจริงจัดนึกว่ากองหน้า
feel คาเฟ่เลยทีเดียว ก็ชิวๆเรื่อยๆครับ
อ้าวเรียบร้อยอะไรวะเฮ้ยยังมองไม่รู้บอล
อืม ก็ช่วงเนี้ยมีงานมากมายเลยครับสำหรับผมนะ สำหรับตัวผมก็มีงานมากมายครับ ไม่ว่าจะสอบนะฮะ แล้วก็ อ่า อย่างที่เห็นนะครับ คือนั่งทำสิ่งของอยู่นะฮะ สิ่งของที่ว่าก็หุ่นยนต์ครับเขาเรียกหุ่นยนต์ ซึ่ง ผมได้ไปแข่งศิลปหัตถกรรมนะฮะ รายการหุ่นยนต์ระดับกลางครับผม ซึ่งหุ่นยนต์ระดับกลางเนี่ยมีอยู่สองแบบนะครับ มีหุ่นยนต์ชุดบาสกับหุ่นยนต์กู้ชีพนะฮะ กู้ชีพหรือกู้ภัยนี่แหละครับ ผมจำชื่อไม่ได้ ซึ่งอันนี้ผมทำก็คือชุดบาสนะครับผม ก็คือชุดบาสก็คืออ่าลูกบาสจะเป็น ลูกปิงปองฮะ ก็คือเราต้องเก็บเก็บแล้วก็ยิงครับ เพื่อได้เพื่อที่จะได้เอาคะแนนนะฮะ ส่วนที่เป็นกู้ชีพเนี่ยก็จะเป็นแบบอ่าเขียนโปรแกรมลงไปให้มันเดินไปตามแมปที่เขากำหนดมาให้นะฮะ ซึ่งเนี่ยผมก็นั่งทำคนเดียวครับ เพราะว่า อ่าอันเนี้ยมันเป็นปกติเป็นทีมนะฮะ ซึ่งทีมละ สามคนนะฮะ แต่ผมทำคนเดียวเพราะว่าเพื่อนผมเขาไปเรียนรอดอกันนะฮะ <laughs> ก็ช่างน่าเศร้านะฮะ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับ vlog หนึ่งวันวันนี้ของผมนะฮะ ซึ่ง <sighs> มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ ไม่ว่าจะสอบ ไม่ว่าจะไปแข่งศิลปะหัตถกรรมนะฮะ ก็ วันนี้เป็นวันแรก เดี๋ยวก็จะมีวันต่อไปครับ ทั้งอาทิตย์เลย เจอกันครับ